ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้นะครับเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากทางช่องของเรานะครับ ครับและฝากกดติดตามนะครับช่องน้องใหม่นะครับช่องลุงเหนือง Channel สองห้าหนึ่งสามนะครับ ช่องสมาคม Channel นะครับ นะสองช่องนี้นะครับเป็นช่องเครือข่ายจากทางช่องของเรานะครับ วันนี้นะครับจะมาให้สาระความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะครับเกี่ยวกับเหรียญที่ยังไม่มีราคาและไม่ควรเก็บสะสมนะครับ แล้วก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับนะเหรียญสิบบาทนะครับเหรียญสิบบาทไม่ต้องแปลกนะครับไม่ต้องตลกนะครับ ดูแค่เพียงปีพศนะครับเรารับซื้อไม่อั้นนะครับให้ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับสภาพสวยๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ นะมีรายการอะไรบ้างนั้นนะครับมาดูกันไปพร้อมๆกันนะครับ ก็มี อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองนะครับ นะและหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ รายการเหล่านี้นะครับเรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับเรายังเปิดรับซื้ออยู่ พี่น้องนักสะสมท่านใดนะสงสัยอย่างไรนะครับ เข้าไปเปิดทวนดูนะครับเผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับนะ ครับ ครับมาดูช่วงแนะนำกันนะครับวันนี้นะครับ มีอะไรบ้างนั้นนะครับ นะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ มาติดตามดูกันไปพร้อมๆกันนะครับและรบกวนนะครับ เอฟ ซี มือใหม่นะครับ นะกรุณานะครับดูคลิปกันให้จบนะครับ และทำความเข้าใจกันไปนะครับคลิปเราทำเป็นสองช่วงนะครับช่วงแนะนำนะครับกับช่วงรับซื้อนะครับ ช่วงแรกนี้เป็นช่วงแนะนำนะครับ ครับเหรียญสิบบาทลักษณะแบบนี้นะครับ นะ เป็นเหรียญลักษณะที่ไม่มีราคาเล่นหานะครับเป็นเหรียญชำรุดนะครับ นะเป็นเหรียญชำรุด นะครับ พี่น้องนักสะสมนะครับมือใหม่นะครับพบเจอลักษณะแบบนี้นะครับไม่ต้องเก็บสะสมนะครับ นะไม่ต้องเก็บสะสมนะครับเนื่องจากไม่มีราคาเล่นหานะครับ นะ จึงนำมานะจึงนำมาให้ข้อมูลกับพี่น้องนักสะสมนะครับ เพราะว่านะครับมีพี่น้องนักสะสมนะครับหลายๆท่านนะครับยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจนะครับ ได้ส่งรูปนะเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเข้ามาสอบถามนะเข้ามาประเมินราคานะครับกับทางช่องของเรายังอยู่เยอะนะครับ นะ ส่งเข้ามาอยู่เยอะนะครับ จึงได้นำ มาให้ข้อมูลกับพี่น้องนักสะสมนะครับ นะเกี่ยวกับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับยังไม่มีราคาเล่นหาและไม่ควรเก็บสะสมนะครับ นะ ลักษณะมันคือเหรียญชำรุดนะครับ นะครับมาดูอีกหนึ่งลักษณะนะครับ ลักษณะนี้ก็เช่นกันนะครับลักษณะนี้ก็เช่นกันนะครับ เหรียญลักษณะนี้นะครับไม่ได้เกิดจากการผิดพลาดจากการผลิตนะครับนะ นะครับ เป็นเหรียญชำรุดอีกหนึ่งลักษณะนะครับที่ไม่มีราคาเล่นหานะครับที่ไม่มีราคาเล่นหานะครับ นะ พี่น้องนักสะสมท่านใดพบเจอนะครับ นะ ไม่ควรเก็บสะสมไว้นะครับไม่ควรเก็บสะสมไว้นะครับ ครับแล้วก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางพัทลุงนะครับทางสตูลทางกระบี่ทางนครศรีธรรมราชทางสุราษฎร์ธานีนะครับ นะ ทางบุรีรัมย์ศรีสะเกษนะกาฬสินธุ์นะครับ นะ นะที่ส่งรูปนะเข้ามาประเมินราคาหรือทักทายนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นเพชร เพชรบูรณ์นะครับสุโขทัยพิษณุโลกนะครับ กำแพงเพชรนะฮะ เชียงใหม่เชียงรายนะครับ พะเยานะครับ นะ นะครับ ระยองจันทร์ตราดนะครับ นะได้ เอฟ ซี อีกหลายๆจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวนะครับทางออสเตรเลียนะครับทางซิดนีย์นะครับ นะต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ให้กำลังใจกับทางช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับ นะฮะและกดติดตามทั้งสามช่องนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ครับมาดูอีกหนึ่งลักษณะนะครับ ครับลักษณะแบบนี้ก็เช่นกันนะครับนะลักษณะแบบนี้ก็เช่นกันนะครับ ไม่ควรเก็บสะสมนะครับ ลักษณะแบบนี้ไม่มีราคานะครับไม่มีราคานะครับไม่ต้องเก็บให้เสียเวลานะครับ การเก็บสะสมเหรียญนั้นนะครับนะ นะควรเก็บเหรียญที่ นะครับนิยมเล่นหานะครับ หรือเหรียญที่แปลกตลกและเป็นที่นิยมนะครับ นะ ประเภทแปลกตลกนะครับ และไม่เป็นที่นิยมก็ไม่มีราคาเล่นหานะครับ นะทำความเข้าใจกันด้วยนะครับ นะครับ มีลักษณะแบบไหนนะครับประเภทขอบซ้อนนะครับตัวหนังสือซ้อนนะครับถามว่าแปลกไหมแปลกครับ แต่ยังไม่เป็นที่นิยมเล่นหานะครับก็ยังไม่มีราคานะครับ นะครับ นะครับบางช่อเอ่อบางบาง บางท่านนะครับ เอฟ ซี บางท่านนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ นะด้วยความห่วงใยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามว่าลักษณะคุณประกาศรับรับซื้อนะฮะประมาณนี้นะครับเท่านี้นะครับมันถูกเกินไปนะครับ และมีใครล่ะจะเข้ามาขายคุณนะครับ ไอ้ตรงนั้นผมเข้าใจนะครับว่าคุณห่วงผมนะครับ ผมบอกเลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตรงไหนให้ราคาดีกว่านะครับก็ไปขายตรงนั้นนะครับ นะ เพราะว่าการซื้อขายนะครับเพราะว่าการซื้อขายนะครับ เป็นความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับไม่มีการบังคับขู่เข็นกันนะครับ ฮะเพจไหนให้ราคาดีร้านไหนให้ราคาดีก็ไปขายตรงนั้นนะครับนะผมไม่ได้ห้ามนะครับ นะครับทางผมผมประกาศรับซื้อเท่านี้นะครับ ในราคาที่ผมตั้งใจซื้อนะครับ นะ นะครับ ท่านมีที่ที่ขายดีกว่านะครับมีราคากว่าก็ไปขายตรงนั้นก็จบแล้วนะครับ ครับมาดูเหรียญที่ประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะครับ นี่คือเหรียญนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ นะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับเป็นเหรียญสิบบาทสองสีเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับ นะจำนวนการผลิตนะครับ หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับ นะ หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับ ทางร้าน หรือทางช่องของเรานะครับที่ประกาศรับซื้อวันนี้นะครับให้ราคานะครับ นะครับให้ราคาสูงสุดสภาพสวยๆนะครับให้ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานนะครับสภาพผ่านการใช้งานนะ นะครับ เราก็ให้ราคาลดหย่อนลงไปนะครับขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานมามากน้อยเพียงใดนะครับนะ คงเข้าใจกันนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะครับคุณพี่จักรพงศ์คุณพี่สุคนนะครับคุณพี่ปีชาคุณพี่พรรษานะครับ นะคุณพี่อมรรัตน์คุณพี่โสภาคุณพี่สุกัญญานะครับ คุณน้องเจนจีลานะครับนะคุณพี่บุญรอดนะครับ นะครับคุณน้องไอด้าคุณน้องวิไลลักษณ์นะนะ นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ติดตามนะครับติดตามทางช่องของเรานะครับทั้งสามช่องเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ นะครับ เอฟ ซี ไม่เคยทอดทิ้งกันเลยนะครับ นะให้กำลังใจนะดีๆนะครับ กับทางช่องของเราทางร้านของเราเป็นอย่างดีนะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ครับและช่วงนี้นะครับช่วงนี้นะครับก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าสุขภาพมันเปลี่ยนนะอ่าเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนนะครับอากาศมันเปลี่ยนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ครับเอาเป็นอันว่านะครับวันนี้นะครับ เรามาประกาศรับซื้อนะครับประกาศรับซื้อเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับ ไม่ต้องแปลกไม่ต้องตลกนะครับ นะไม่ต้องแปลกไม่ต้องตลก ดูแค่เพียงปีพศนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับนะ เป็นเหรียญยอดนิยมหายากอันดับที่สองของเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับ นะ เป็นเหรียญเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ นะ พี่น้องท่านใดนะครับถ้ามีนะครับหรือพบเจอนะครับ นะ ส่งรูปมาประเมินราคากันได้นะครับ ทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ของเราก็คือ ดับเบิลยู ยู ที นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ส่งเข้ามาประเมินราคาหรือสอบถามข้อมูลนะครับ ขอให้ส่งเข้ามาในเวลา แปดโมงเช้านะครับถึง สองทุ่มเท่านั้นนะครับ นะฮะ นะครับขอฝากนะครับไม่ต้องดราม่ากันนะครับ ว่าจะมาทางช่องของเรานะครับ ประกาศรับซื้อถูกจังนะครับแล้วใครจะมาขายนะครับ ตรงนั้นเราไม่ว่ากันนะครับนะเพราะผมซื้อตามออเดอร์นะครับนะ ได้เท่าไหร่ผมก็เอาเท่านั้นนะครับนะ นะครับได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ ก็บอกอย่างที่บอกไว้นะครับ นะครับมีช่องทางขายตรงไหนที่แพงกว่านะครับก็ไปขายกันนะครับผมไม่ได้ห้ามไม่ได้บังคับนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ นะ ก็ขอให้จงพบเจอนะครับแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาชีวิตและครอบครัวนะครับ นะไม่เจ็บไม่จนนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ นะเฮงเฮงรวยรวยๆนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ